ดวงใจของหนูนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นหนูจึงขออนุญาตนะคะ มอบบทเพลงสักหนึ่งบทเพลงเชิญรับฟังค่ะ
ย่อมมีความหมายจากวันที่ใจเราใกล้เคียงกัน เธอคนสำคัญที่ความฝันส่งการเชิญให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดินขอบคุณและความบังเอิญ ที่แนะนำเธอสู่ใจ มั่นคง เสมอ ใจขานชื่อเธอตลอดเวลา ถึงแม้รู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังไกล ไม่เคยเลิกฝัน ถึงแม้มีแรงต้านใจ ต้องทนทัดทานเพียงใด แต่ใจก็ยัง ช่วยคอยคุ้มกัน ความฝันรอฉันได้ไหม เมื่อเบื่อเลือกเส้นทาง ระหว่างที่ใจใฝ่ฝัน บอกใจดวงนี้ว่ามีเธออยู่ตรงนั้น จะทำเพื่อเธอทุกวัน จนกว่าคู่ควรได้มา อีกมากแค่ไหน หากวันนี้ใจขอติดเธอคำ แต่ไม่เป็นไร โปรดให้เกียรติฉันสักครา สิ่งที่สะสม จากการพบกันผ่านมา จะเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวงใจ ขอบคุณ I love you ความรักที่มอบให้นะคะ เหน็ดเหนื่อยมากแค่ไหน หากวันนี้ใจขอที่เธอคำ แม้ไม่เป็นงาน โปรดให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสม จากการพบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวงใจ ขอบคุณค่ะ เธอคือดวงใจนะคะ หนูขออนุญาตขอบคุณทุกพวงมาลัยน้ำใจเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกลุ่มไหนก็ตามนะคะล้วนแล้วแต่ รักในตัวหนูเสมอนะคะ ขอบคุณมากๆจ้าทุกพวงมาลัยเลยนะคะ ตั้งใจมากๆแน่ๆเลย เพราะว่า ดูแบบว่า ค่ะตั้งใจเนาะเพราะว่ายังไง จะพูดว่าไงดีก็ตั้งใจอยู่แล้วนะคะพวงมาลัยที่นำมามอบให้ที่งานนะคะพ่อแม่ก็ต้องเตรียมมาจากบ้านทำมาอยู่แล้วนะคะมีความตั้งใจในการทำนะคะมีความปรารถนาดี เพราะว่าหนู รู้ไหมคะว่าทำไมหนูถึงรู้ว่าพ่อแม่ตั้งใจทำพวงมาลัย เพราะว่าตอนที่หนู จิกเงินย่าเนี่ยหนูก็จิกพวงมาลัยใช่ไหมคะหนูก็เอาไปแกะค่ะแต่ว่ามันก็แกะค่อนข้างยากก็เลยรู้ว่าตั้งใจ เพราะฉะนั้นตอนทำต้องยากมากแน่ๆนะคะ อันนี้ดึงอ๋ออันนี้ดึงได้ อ๋ออันนี้ดึงง่ายป้าแจงอันนี้ดึงง่าย ใส่ไม่ได้แล้วด้วยดึงออกมาแล้ว โอ้ยมีกระเป๋าด้วยขอบคุณค่ะ จากเชียงใหม่เลยโหเชียงใหม่เจ้า ขอบคุณค่ะ ค่ะ มีโอกาสหนูอยากไปเชียงใหม่บ้างนะคะ ยังไม่มีจังหวะเลย อยากไป ทุกๆจังหวัดเลยนะคะ แล้วเชียงใหม่ก็เป็นจังหวัดที่หนูอยากไปมากๆ เพราะว่ามันไกลนะคะ ก็ถ้าได้มีโอกาส แม่ตามไปดูนะคะ แต่ว่าถ้ามีจังหวะแล้วก็มีโอกาสนะคะ ก็ยินดีนะคะ ยินดีที่จะไปทุกๆจังหวัดเลยทุกที่เลยนะคะ พ่อแม่พร้อมหรือยังจ๊ะ ดังกว่านี้อีกพร้อมไหมจ๊ะ พร้อมแล้วไปเลยจ้า ขอบคุณ พระอาทิตย์ สุด กินผักบุ้งแกงคั่ว หากพี่จะมาถึงข้าจะตาม พี่เสื้อ ได้ หัว รอบหน้าต้องเสียงดังกว่านี้นะคะหนึ่งรอบหนึ่ง จากนั้นได้เท่าไร จงมา มี ปัญหา พี่ เสื้อ มาได้ อายเป็น ขอบคุณค่ะ